แบมือ
เออ
กราบลงบัดนี้ กราบ กราบแบมือพร้อม เงยขึ้นบัดนี้ เงยขึ้น เอากราบบัดนี้กราบ
กราบ
กราบ กราบคือพ่อนี่ เงยขึ้น เอากราบบัดนี้กราบ สาธุใส่หัวบัดนี้ แบมือ
เออ
กราบลงบัดนี้ กราบ กราบแบมือพร้อม เงยขึ้นบัดนี้ เงยขึ้น เอากราบบัดนี้กราบ
กราบ
กราบ กราบคือพ่อนี่ เงยขึ้น เอากราบบัดนี้กราบ สาธุใส่หัวบัดนี้ แบมือ
เออ
กราบลงบัดนี้ กราบ กราบแบมือพร้อม เงยขึ้นบัดนี้ เงยขึ้น เอากราบบัดนี้กราบ
กราบ
กราบ กราบคือพ่อนี่ เงยขึ้น เอากราบบัดนี้กราบ สาธุใส่หัวบัดนี้